โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะ ตัวนี้เป็น electro 35 gsn นะครับ ตัวนี้ ซื้อจาก เพจของพี่หนึ่งไปเนาะตั้งแต่ช่วง เมษาต้นปี นะครับ แล้วก็เพิ่งเอามาใช้ แล้วก็เจอปัญหา นะครับในการใช้งานเนาะก็คือ ทางเจ้าของที่ซื้อไปเนี่ย แจ้งว่าตัวก้านชัตเตอร์แข็ง ขึ้นชัตเตอร์ไม่ได้ นะครับ ก็เลย ส่งมาให้พี่เหน่งช่วยดูให้อีกทีหนึ่ง ก็ พอส่งมาเนี่ย เช็คเบื้องต้น ก็ก้านชัตเตอร์แข็งเนาะ แล้วก็ในตัวใบเบสเนี่ย มันเหมือนจะหลุดนะครับ พี่เหน่งก็เลย ต้องเปิดออกทั้งหมด ทำความสะอาดใหม่ทั้งหมด แล้วก็เช็คดูอีกทีหนึ่งเนาะ ก็เหมือนกับเป็นการส่งมาให้ทำความสะอาดให้นะครับ ประมาณนี้นะ กึ่งกึ่ง CLA นะครับอ่ะตอนนี้ก็ใช้งานได้ละ สาเหตุก็คือก้านชัตเตอร์ที่มันแข็งเนี่ย มันติดในส่วนนี้นะครับ ในตัวเฟืองเนี่ยข้างล่าง ถ้าสมมุติว่าใครมี Yashica แล้วอยากจะรู้เนี่ย ขันน็อต3ตัวออก 1 2 3 และไอ้แผ่นเนี้ย มันก็จะถอดออกมานะครับ แล้วก็จะมีเฟืองตัวเนี้ย มันก็ติดขัด ตามอายุการใช้งานเนาะ ทีนี้ก็จัดการแก้ไขให้เรียบร้อย ตัวนี้ใส่แบตแล้วนะครับอ่ะเช็คแบตให้ดู โอเคนะ แล้วก็ พี่เหน่งก็เลยจัดการบุกันแสงให้ใหม่นะครับ เพราะของเก่ามันก็ตามอายุนะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นกำมะหยี่ไปให้นะครับ ในส่วนด้านข้าง เพราะอันเก่ามันจะเป็นโฟม นะครับ ก็เลยเปลี่ยนไปให้เรียบร้อย ชิ้นเลนส์ก็ต้องถอดออกมาล้างทั้งหมดนะครับ อ่ะทีนี้เรามา test กัน Shutter B f 1.7 ขึ้นฟิล์ม กดถ่ายตอนกดถ่ายเนี่ยกดให้จมนะ จมแบบนี้เลย นะครับ เบสเปิดหมดแล้วนะ เพราะตอนแรกมาเนี่ยมันเปิดไม่หมดนะครับ ก็เลยจัดการล้างไปให้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าทาง เจ้าของที่ซื้อไปเนี่ยบอกว่าไม่มีเวลาใช้เก็บอยู่ในตู้เนาะ มันก็อาจจะเกิดความชื้นหรืออะไรตั้งแต่ช่วงเมษานะครับ เพิ่งจะเอามาใช้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา อ่ะ ชัตเตอร์ B อีกทีนึง กดถ่าย ต่อมาในโหมด auto f 1.7 นะครับ ถ้าพี่หนึ่งปิดวัดแสง speed จะช้าลงนะ แต่ถ้าเปิดวัดแสง speed ก็จะ ปกตินะครับ ตามค่าแสงอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าตัวกล้องมัน ระบบมันไม่ได้เสียนะครับ วัดแสง ไฟ over ติด ไฟ slow ติด ถ้าปิดวัดแสงตรงนี้ เดี๋ยวปิดวัดแสงแล้วกดถ่าย อีกทีนึงไปที่ F16 ปิดวัดแสงไว้แล้วกดถ่าย เห็นไหม ถ้าพี่หนึ่งปล่อยนิ้วโป้งขึ้นมา มันก็จะดีดกลับ ตัวกล้องทำงานปกติอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมา test ใส่ฟิล์มกัน test ใส่ฟิล์มนะ เราก็ใส่เข้าไปในช่องสีขาวๆตรงนี้ นะครับ รูไหนก็ได้ ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย แค่นี้เอง ปิดฝา เดี๋ยวจะ ถ่ายให้หมดม้วนเลยนะครับ ฟิล์มเดินปกตินะ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมเอ่ย เวลาขึ้นฟิล์ม ขึ้นให้สุดนะครับ ปล่อยมันดีดกลับลงมา โอเคไหม ตอนกดถ่ายยาชิก้าเนี่ย กดจมนิดนึงนะ จมเลยแหละเนี่ย จมลงไปแบบนี้เลย แล้วขึ้นฟิล์มครั้งต่อไปทุกครั้งจะต้องมีเสียงแบบนี้ ถ้าไม่มีเสียง แสดงว่าเรากดไม่จมนะครับ ในส่วนนี้พี่เหน่งแก้ไขให้แล้วนะ ในส่วนที่มันติดขัดมาเนี่ย ปิดวัดแสง speed ก็จะช้าลง ไฟ over slow เท่าไหร่แล้วเอ่ย 13 ไปเรื่อยๆเลยนะ เนี่ยขึ้นฟิล์ม แล้วก็กดถ่ายให้จมนะครับ จังหวะกด เนื่องจากมันเป็น leaf shutter เนาะ มันก็จะนิ่มหน่อยนะครับ จังหวะเรากดลงไปอย่างเงี้ย บางคนแตะลงไปพอมันลั่นปุ๊บ เนี่ย แต่เรากดไม่มิดอะ มันก็จะทำให้มีปัญหาได้นะครับ กดให้มันลงไปอีก แบบนี้ โอเคนะ 22 ละ ฟิล์มม้วนนี้อาจจะไม่ถึง 36 นะครับ เพราะว่า มันเป็นฟิล์มรองกล้องอะเนาะ แล้วก็พี่หนึ่งตัดหัวฟิล์มออก พอสักพักหนึ่งนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้ ข้อควรระวัง พอถึงประมาณ 32 แล้วเนี่ย ให้เราขึ้นฟิล์มช้าลงนิดหนึ่งนะครับ 33 อ่ะ 34 อ่ะ ยังถ่ายได้อยู่ เห็นไหมเอ่ย 34 อ่ะ ลอง 35 ค่อยๆขึ้นแบบนี้ นะครับ 36 แสดงว่ายังถ่ายได้อยู่ เพราะว่าพี่หนึ่งใส่ฟิล์มค่อนข้างที่จะ สั้นนะครับ ติดแล้ว โอเคไหม ฟิล์มหมด แล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้ กด Rewind Button Release ตรงนี้ ยกก้านกอขึ้นมา กอฟิล์มกลับ ฟิล์มหลุดเรียบร้อย นะครับ จากนั้น เราก็เปิด ฝาเอาฟิล์มออก โอเคนะ ตัวกล้องกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงนี้ที่มันค้างอยู่เราทำยังไง เราก็ดันต่อไป ให้มันสุดแบบนี้ กดถ่าย แล้วก็ดันอีกทีนึง ให้ตัวปุ่มตรงนี้มันดีดลงมานะครับ แล้วก็กดถ่าย โอเคนะ ตอนนี้ก็ตัวกล้อง กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ชัตเตอร์บีอีกทีนึง นะ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้ครับกับ เจ้าตัวนี้ที่ส่งมาให้เช็คอาการให้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็พี่เหน่งก็ทำความสะอาดไปให้เลยอีกครั้งหนึ่งนะ ลองไปใช้กันครับ